ก็ฉัตรนี่เราทำเสร็จมาหลายปีเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งมีโอกาส ได้ยกฉัตรกันปีนี้เอง ตอนวันที่4เนี่ยที่4กุมภาเนี่ย พระเทพท่านเสด็จมาที่เชียงราย ก็ทางจังหวัดก็ได้กราบทูลเชิญ ยกฉัตรด้วยก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว ทั้งเจ้าอาวาสพระธาตุดอยตุงนี่ก็ได้บูรณะใหม่เพิ่ม ได้ติดปิดทองใหม่นะ ว่าหมดเงินไป2 ล้านกว่าบาทไง โยมมาก่อนหามุมก่อนนะมุมนั่งนะ เดี๋ยวจะไม่มีมุมนั่งแล้ว
จะได้ทำพิธีบวงสรวงกัน บวงสรวงในคราวนี้ เราก็ถือว่า เดินทางมาหลังจาก ท่านได้ทำพิธียกฉัตรแล้วถือว่ามาเป็นฉลองนะ เราถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง ฉลองของเราก็คงจะฉลองแบบการบวงสรวงนะ ถ้าตามประเพณีที่หลวงพ่อท่านเคยบันทึกส่วนองค์ท่านไว้เนี่ย เวลา นางฟ้าเทพธิดาต่างๆ ถ้าว่าในโลกมนุษย์ มีการทำบุญบำเพ็ญกุศล ท่านก็จะอ่านประกาศว่า วันพระวันนี้ คนที่มาเกิดแล้วเป็นที่ไม่ประมาทในชีวิต ได้ทำบุญได้ทำกุศล บรรดานางฟ้าเทพธิดาทั้งหลายก็ฟ้อนำดีใจว่าโอ้เนาะ คนเราเกิดมาแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตไม่มัวเมาไม่หลง ในโลกนี้เพราะว่ามันไม่แน่นอนเกิดมาแล้วก็ต้องตายเอาทรัพย์สินทุกอย่างก็ไปไม่ได้ ก็ดีใจนะต่างฟ้อนรำกันขับร้องประโคมดนตรีว่า ดีใจเราจะได้มีเพื่อนใหม่แล้วเราจะมีเพื่อนนางฟ้าเทพบุตรเทพธิดาเพิ่มขึ้นแล้ว แต่วันไหนที่อ่านประกาศแล้วมีคนทำบุญน้อย คนทำบาปมากขึ้น บรรดาเทพธิดานางฟ้าก็น่าสลดหูใจด้วยว่าคนเราเกิดมาก็ประมาทมัวเมาในชีวิต หลงทรัพย์สินหลงยึดติดในโลก ไม่ได้ทำความดีทำแต่บาปอกุศล เกิดมาแล้วก็ลงไปอบายไม่ได้ขึ้นมาเป็นเพื่อนของเราเพื่อนของเราก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย ก็จะมีความเศร้าซึมเศร้า ไม่ร่าเริงยินดีนี่ พระเจ้าเนี่ยเวลาท่านวางงานการประดิษฐานเพื่อศาสนาเนี่ยพระองค์ ทรงทราบว่าจะมีพระชนมายุแค่80 พรรษา แต่ว่าพระพุทธศาสนายังต้องคงอยู่อีก 5,000 ปี โบราณสถานหรือสถานที่พระองค์เสด็จ หรือว่าพระอริยสาวก มาที่นี่มาแต่ละแห่ง จะต้องเป็นหลัก เป็นขอบเขต ของพุทธศาสนา ฉะนั้นพระเจดีย์เนี่ย ทำไมถึงจะต้องสร้างเอาไว้ ก็เหมือนกับเป็นหมุดตึงเขตแดน หรือปักหลักเขตไว้ว่านี่เป็นเขตของพุทธศาสนา ฉะนั้นถ้าจริงๆแล้วดอยตุงนะถ้าใครได้ไปเที่ยวนะอาตมาเนี่ยเคยเดินธุดงค์สมัยปีมันเคยมากับพี่โอ เดินขึ้นมาจากถ้ำผาจมนะ ถ้ำผาจมเนี่ยสามารถเดินมาตามสันเขามาถึงดอยตุงได้ เขาเรียกว่าผ่านมาทางบ้านครับบ้านผาหมี ตรงนี้เราจะผ่านบ้านผาหมีเป็นบ้านอีก้อ สมัยนั้นน่ะมาไปประมาณปี2021เนี่ย ถ้ามันเป็นเส้นเขตแดนอยู่ชั้นบน ไอ้หลักเขตแดนอยู่กลางภูเขานะ ถ้าเรามองดูมาทางซ้ายมือแล้วถ้ามันเป็นโล่งๆว่างๆแดงๆนี่เป็นเขตไทย ถ้าว่าต้นไม้เยอะๆในฝั่งประเทศพม่า ทีนี้วันนั้นน่ะมันเดินมันเย็นแล้วแหละยังไม่ถึงดอยตุง ก็ยังระหว่างทาง เอ๊ะจะไปพักที่ไหนดีมันจะค่ำแล้ว ก็มันไปเจอชาวเขาเนี่ยมันลำบากถ้าไปเจอผู้ชายเนี่ยก็จะพูดคำเมืองได้บ้างเราก็พอจะรู้ว่าทางไปดอยตุงไปทางไหนนี่ไปเจอผู้หญิง ไปเจอผู้หญิงถามทางนี้ใช่ไหมพยักหน้าทางนี้ใช่ไหมพยักหน้าออกมาไปเองแล้วกันทีนี้พอไปทางขวาเนี่ย ไปทางขวาก็เจอหมู่บ้านก็ เราพี่โอนี่ก็ไปกันสี่องค์เดี๋ยวได้ปักกลดแล้วได้พักสักทีเลย ปรากฏว่า เจอเขาก็มาเขาก็คงจะเป็น ทหารพม่าหรือไงไม่ทราบหรือว่าเป็นอย่างเขาใส่เสื้อคอคน ใส่กางเกงสีเขียวแล้วเวลาเขาเดินเขาหันหลังแล้วเห็นปืน คือเป็นมันปอกมันขัดอยู่ที่กระเป๋าข้างหลังแล้วก็พูดดีก็บอกตุ๊เจ้าก็ ถามว่ามีที่พักไหมที่นี่ เขาบอกว่าเขาพูดไทยได้บ้างนิดหน่อยเขาบอกตุ๊เจ้ามาดี ก็มีที่พักมีอาหารให้ฉันนะถ้าตุ๊เจ้า มาไม่ดีก็อยู่ไม่ได้ เพราะสมัยนั้นนะพระธุดงค์เนี่ยบางทีเที่ยวไปบางทีเขาสงสัยว่าเป็นสายมันหรือเปล่ามาเสิร์ฟอะไรนี่นะ เขาก็จะทำร้ายกันเหมือนกัน แล้วก็ ไอ้ภัยอันตรายมันก็จะว่ามีมันก็มีภัยนี่แหละภัยจาก ไอ้คนเนี่ยก็สำคัญ นี่เราก็เลย พระที่มาด้วยกันก็ พอมองตากันก็เอาไปต่อ <laughs> ไม่กล้าอยู่ ก็ที่ว่า ท่านในอดีตเคยเป็นพี่ชายหลวงพ่อแล้วก็ให้ลูกแก้วไว้เนี่ย หลวงปู่ชุ่มเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย จริงๆสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยก็มาบูรณะพระธาตุจอมกิติและวัดธาตุดอยตุงด้วย คือสมัยนั้นเรามีสงครามทางพม่าเนี่ยเขาก็มาตีทางหัวเมืองเชียงแสนเขาตีเชียงใหม่เมืองหลวงไม่ได้
ปุริมริสังราชาตตะโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโหธมานามหปัลลา อิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตเยสัตติโนโมธมานาทังสุ ทักขินันจริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโหธมานามหปัลลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังโส ปัจฉิมันยริสังราชาวิโรปคุปสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวธมานามหปลาธิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวธมานามหปลา อิติมันโตทุติมันโตวันวันโตยสติโนโมธมานาทังโส ปริมาริสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค โกเอโรตรังดิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตนมานาทังโส สักขีกาเมจโรเปคิริสิกรตเตจันไดเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรวนาคาเนเคหวะทุมหิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชละตละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมสวะนการโรหยัมภทันตาธัมมสวะนการโรหยัมภทันตาธัมมสวะนการโรหยัมภทันตา
โตปุปภาคณมการังกะโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปนี้จะกล่าววันทาหลวงนะแบบล้านนา วันทามิเจติยัง
วันทามิเจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
สัพพัฏฐาเน
สัพพัฏฐาเน
สุปฏิทิตัง
สุปฏิทิตัง
สารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
มหาโพธิง
มหาโพธิง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สกะลัง
สักกะลัง
สัทธา
สัทธา
วันทามิพุทธัง
วันทามิพุทธัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
วันทามิธัมมัง
วันทามิธัมมัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
วันทามิสังฆัง
วันทามิสังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
วันทามิกัมมัฏฐานัง
วันทามิกัมมัฏฐานัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
วันทามิครูอุปชา
วันทามิครูอุปชา
อาจาริยริยคุณัง
อาจาริยคุณัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
วันทามิอาราเม
วันทามิอาราเม
พัทธเสมายัง
พัทธเสมายัง
โพธิรุกขัง
โพธิรุกขัง
เตเจติยัง
เจติยัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
ภัควา โลกนาถัง อตีตังเมโทสัง อนาคตังเมโทสัง ปัจจุปันนังเมโทสัง ขมะขเมพันเต วันทามิพันเต สัพพัง อปราทัง ขมะขเมพันเต มยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ นิพพานปัจจโยโหตุ ช่วยเติมด้วยก็ได้จะได้ไม่ กาสอยากจะคุยเรื่อง จริงๆเรื่องการแต่งกายญาติโยมก็ได้แต่งกาย กันมาด้วยดีหรือว่า บางท่านอาจจะมาภายหลังนี้ก็ พวกเรารุ่นเราก็ได้ทำร่วมสร้างบูรณะต่อไปแล้วก็คงจะ ละจากโลกนี้ไป
ยังมีศรัทธาในเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทำอย่างต่อไป
จิตที่เป็นสุข ได้ระลึกถึงพุทธานุสตินี่ถือว่าเต็มใจถึงความดีผู้มีพระคุณอันสูงสุด ฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสนั่งสมาธิ ระลึกถึงความดีของท่านสัก5 นาที ก็ให้จับเวลาไว้ด้วย